สุเรศบาจาด เขาเป็นโปรดิวเซอร์ภาพยนตร์ชื่อดังของ bollywood อายุ 53
เขาไม่ได้ทำภาพยนตร์กับคุณรามนาถเหรอ
ใช่ คุณรามนาถต่อต้านเขาในการสร้างภาพยนตร์ เขาเคยให้สัมภาษณ์ ต่อต้านคุณสุเรศบาจาดหลายครั้ง
นี่เป็นคดีที่ละเอียดอ่อน หากยังแก้ปัญหานี้ไม่ได้ มันอาจนำไปสู่ความวุ่นวาย หัวหน้าได้ให้คำสั่งอย่างชัดเจน เขาอยู่ภายใต้ความกดดันอย่างมาก เราต้องจัดการมันให้เร็วที่สุด
รากัฟอยู่ไหนคะ
ฉันไม่รู้ ฉันโทรหาเขาแต่เขาไม่รับสายฉัน
ปริ้นภาพด้วยนะ
โอเคครับ
ทิชา
ว่าไง
ดูนี่สิ
นี่มันอะไร
รอยกระสุนใกล้กับหัวใจ และ ทะลุด้านหลัง จากบาดแผลสันนิษฐานได้ว่าคนยิงถนัดซ้าย
ไปเรียกสุนัขดมกลิ่นมา
โอ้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 ใจเย็นใจเย็น
ตามไปเลย
ฮะ อ๋อ ตามรอยได้ถึงแค่นี้ครับ
เป็นไปได้ยังไงฆาตกรข้ามสระน้ำไปอย่างนั้นเหรอ
เป็นไปได้ครับเป็นไปได้ด้วยว่ามีหลายกลิ่นอยู่ในบริเวณนี้ผมหมายถึงว่ามีสัตว์หลายชนิดอยู่รอบๆสระน้ำในกรณีนี้กลิ่นของฆาตกรอาจจะหายไปเป็นเรื่องธรรมดาครับ
สวัสดี วิเคราะห์ภาพถ่ายด้วยนะ วิกรมไปพบคุณรามนาถ ราการ์ฟอยู่ไหน ช่วยบอกฉันทีว่าเขาอยู่ไหน
เอ๊ะ นี่คุณเองเหรอ
คุณรู้ได้ยังไงว่าคุณต้องมาที่นี่เนี่ย
ให้ผมเดานะ คุณต้องอนุมานจากจำนวนสายที่ไม่ได้รับและจากหนังสือพิมพ์ว่าเกิดเหตุฆาตกรรมที่นี่ใช่ไหม
เยี่ยม แต่สื่อยังไม่ลงรายละเอียดเกี่ยวกับคดีนี้ไม่ใช่เหรอ
CBI ค่ะเราต้องการพบคนในครอบครัวคุณบาจาดทำไมเขาจะต้องฆ่าคุณบาจาดด้วย
ทุกคนรู้ดีค่ะ ว่าคุณรามนาถไม่พอใจกับภาพยนตร์เรื่องใหม่ของเขา เขา ทำให้เห็นชัดเจนผ่านการให้สัมภาษณ์ของเขากับสื่อ เขาบอกกับสื่อว่าเขาจะไม่ปล่อยให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ถ่ายทำได้สำเร็จ
เขาต้องเป็นคนที่ฆ่าพ่อแน่
ฉันเป็นนักบวชฉันไม่ได้ลุ่มหลงอยู่ในวัตถุแต่มันไม่ได้หมายความว่าคุณจะสร้างภาพยนตร์เกี่ยวกับชีวิตของฉันได้โดยที่ฉันไม่ได้อนุญาตถ้าสุเรศบาจาดเป็นหนึ่งในลูกศิษย์ของฉัน ฉันจะต้องมีปัญหาแต่นั่นไม่ใช่กรณีนี้นั่นเป็นเหตุผลที่ผมบอกเขาว่าอย่าสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้นะ
คุณขอเข้าเหรอ มันดูเหมือนไม่เป็นอย่างนั้นนะจากการให้สัมภาษณ์สื่อของคุณ มันเหมือนว่าคุณกำลังเตือนเขามากกว่า
คุณกำลังพูดเรื่องอะไร คุณเจ้าหน้าที่ ทุกชีวิตคือของขวัญของพระเจ้าฉันสามารถที่จะฆ่าคนได้ แต่ฉันไม่มีสิทธิ์ฉันกำลังพยายามเปลี่ยนใจเขา แต่คุณเรียกมันว่าเป็นการเตือน ถ้าฉันมีเจตนาที่จะฆ่าคุณบาจาด ฉันจะไม่พูดต่อต้านเขากับสื่อ
คุณคิดว่าใครฆ่าคุณบาจาดล่ะ
ฉันไม่รู้ บางทีอาจจะมีลูกศิษย์ของฉันสักคนเข้าใจผิดเหมือนคุณนั่นแหละ
ฮัลโหล
สุเรศต้องออกไปเดินเล่นหลังอาหารค่ำทุกคืน และลูกสาวคนเล็กของฉันทาเนียเพิ่งกลับมาจากอเมริกาเมื่อเร็วๆนี้ แม้แต่เธอก็เคยออกไปเดินกับเขา เมื่อคืนเธอนอนเร็ว เขาก็เลยออกไปเดินคนเดียว และฉันก็อยู่ในห้องตลอดเวลาประมาณ5 ทุ่มตอนที่ รปภ.เสียงอะไรอ่ะ
ฮะ ไม่ทราบครับคุณผู้หญิงผมขอไปดูก่อน
ฉันกลัวมาก ก็เลยไปดูทาเนียที่ห้องนอนของเธอ ทาเนีย ทาเนีย จากนั้นไม่นานอัศวินก็เข้ามา
อัศวินเป็นใครกัน
เลขาของคุณบาจาด
คุณผู้หญิงผมได้ยินเสียงปืนทุกอย่างเรียบร้อยดีใช่ไหม
เสียงมาจากด้านนอกน่ะ
คุณผู้หญิงครับคุณบาจาถูกยิงอะ
ฉันโทรแจ้งตำรวจ
แล้วตอนนั้นคุณอยู่ที่ไหน
ฉันเหรอคะ เมื่อคืนฉันอยู่ในงานปาร์ตี้ ในโรงแรมเบลมอนต์ ฉันรีบออกจากปาร์ตี้ทันทีที่แม่โทรหาฉัน
ตำรวจมาที่นี่หลังผ่านไปชั่วโมงครึ่ง พวกเขาตรวจดูรอบๆบริเวณ แต่พวกเขาไม่พบใครสักคน
ฮะ
ทาเนีย ทาเนียเกิดอะไรขึ้นทาเนีย ทาเนียลุกขึ้นเกิดอะไรขึ้นฮะมีคนเข้ามาจะฆ่าหนูด้วยมีดค่ะแม่ ลูกกำลังพูดเรื่องอะไรที่นี่ไม่มีใครสักคนนะ
ลูกศิษย์คุณรามนาถต้องไม่ได้เป็นคนทำเรื่องนี้แน่นอน
แล้วคุณมั่นใจเรื่องนั้นได้ยังไง
ก็เพราะเขาจะพยายามฆ่าทาเนียทำไมกันเล่า หนังเรื่องนี้ต้องถูกดองหลังการตายของคุณบาจาด และทำไมต้องทำร้ายทาเนียด้วย ไปที่โรงแรมเบลมอนต์และตรวจสอบว่าเอสธาอยู่ที่นั่นจริงหรือเปล่า
ทาเนียบอกว่าเธอไม่เห็นหน้าของคนร้าย เมื่อวานนี้พอได้เห็นศพของสุเรศเธอก็เป็นลมไปเลย
คุณนักสืบเราพบอาวุธครับ
ที่ไหน
ในสระครับ
นี่เป็นปืนไรเฟิลไว้ล่าสัตว์ของพ่อสุเรศ เขาเคยใช้ฝึกยิงเป้าในบางครั้งเนอะ
เขาเก็บไว้ที่ไหน
เขาเคยแขวนมันไว้ที่ผนัง ในห้องทำงานเขาครับ
คุณไม่ได้สังเกตหรือว่ามันหายไป
ฉันไม่ได้สังเกตเพราะว่า มีเรื่องเกิดขึ้นที่บ้านมากมาย
คุณบาจาเก็บกระสุนปืนไว้ที่ไหน
พ่อ ว่าพ่อเคยเก็บลูกกระสุนปืนไว้ในตู้เซฟในห้องทำงานค่ะ
ครับคุณนักสืบมิตรบาจาดอยู่ที่นี่ในงานปาร์ตี้วันที่14
งานปาร์ตี้เลิกกี่โมง
ปาร์ตี้เลิกตอน 1:30 ครับแต่มิตรบาจาบกลับไปก่อน
กลับก่อนเลย กี่โมง
ประมาณ 4 ทุ่มครับ
อ๋อ
4 ทุ่มเหรอ โอเคเข้าใจ
คุณจะพบแค่รอยนิ้วมือของเจ้านายกับผมบนตู้เซฟเพราะมีแค่เราสองคนที่ใช้ตู้เซฟนี้
อารตี ตรวจลายมือบนกล่องกระสุนให้ละเอียดด้วยนะ
ค่ะ
เอสเธอร์
ฮะ
คุณอยู่ในโรงแรมเบลมอนต์ถึงตอน4 ทุ่มคือวันที่14แล้วหลังจากนั้นคุณไปไหน
ฉันออกไปด้วยเหตุผลส่วนตัว
คุณพอจะบอกได้ไหม
คุณไม่รู้ความหมายของคำว่าส่วนตัวอย่างนั้นเหรอคะ
<laughs> เอสเธอร์ นี่เป็นการสืบสวนคดีฆาตกรรมนะคุณ คุณต้องเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวของคุณทั้งหมดออกมาเข้าใจไหมครับ
คุณกำลังกล่าวหาฉันอยู่เหรอคะเนี่ย
เปล่าผมแค่สงสัยเนอะ เอสเธอร์ คุณเคยเห็นเขาคนนี้หรือเปล่าเนี่ย เขาเป็นอาชญากรตัวฉกาจคุณอาจจะเคยเห็นเขาแถวๆนี้ก็ได้ลองคิดดูสิ
ไม่ค่ะ
ขอบคุณมาก สำนักงานสืบสวนกลาง CBI
ฮัลโหลทิชา รอยนิ้วมือที่กล่องกระสุนลูกปืนตรงกับลายนิ้วมือของอัศวินเนี่ย
โอเคขอบใจนะอรตี
อย่าบอกนะว่ารอยนิ้วมือนั้นเป็นของอัศวิน
คุณรู้ได้ยังไง
ภาษากายของเขา เขาดูวิตกกังวลมาก
อืม ใช่ ฉันคิดว่าเราต้องสอบปากคำเขา เขาต้องกังวลแน่นอน มาเล่นบทตำรวจดีตำรวจเลวกันเถอะ
ผมจะเป็นตำรวจดี เพราะไม่มีใครสามารถรับบทตำรวจเลวได้ดีไปกว่าคุณอีกแล้วนะบอส <laughs>
อัศวิน ฉันขอพูดที่ชัดเจนหน่อย เราพบรอยนิ้วมือของคุณบนกล่องกระสุนปืน คุณอาจกลายเป็นผู้ต้องสงสัยได้ง่ายๆนะ
ผมไม่ได้ฆ่าเขา คุณต้องเชื่อผมนะ
ถ้างั้นคุณไปทำอะไรกับกล่องกระสุนปืนล่ะ
เจ้านายขอให้ผมไปหยิบปืนไรเฟิลของเขาเมื่อวันก่อน
เฮ้ยเอาลูกปืนมาให้ฉัน
เขาเอาปืนไปทำอะไร
ผมไม่รู้ครับผมไปที่เกสต์เฮาส์หลังจากนั้น
เกสต์เฮาส์เกสต์เฮาส์ไหน
ผมอาศัยอยู่ในเกสต์เฮาส์ในบ้านไร่
ทำไมเหงื่อคุณออกเยอะนักเล่า โอ้ ดื่มน้ำก่อนดีกว่านะครับ โอ้ ผมเป็นตำรวจดี
อัศวินต้องปกปิดบางอย่างไว้แน่
อันตรายกำลังดักซุ่มอยู่รอบบ้าน ทุกสิ่งสามารถเกิดขึ้นได้ทุกเวลา ฆาตกรเข้ามาในบ้านได้ทั้งที่เราอยู่ที่นั่น และทำร้ายทาเนีย มีใครบางคนต้องการให้ทาเนียตาย
ราการ์ฟ ฉันคิดว่าหนึ่งในพวกเราควรกลับไปรักษาทาเนียนะ
ผมกลับไปเอง อ๋อผมรู้ว่าคุณมีนัดกับหมอฟันใช่ไหม
คุณรู้ได้ยังไง
อ๋อมันไม่ใช่การคาดเดานะ ผมได้ยินคุณพูดโทรศัพท์เนอะ มันสำคัญมากต่อสุขภาพฟัน นัดหมอฟันแล้วจงอย่าลืมเด็ดขาดเถอะนะ ผมจะไปเฝ้าทานีเอง <laughs>
คุณนายบาจาฉันต้องไปแล้วนักสืบรากัฟจะอยู่ที่นี่ เพื่อความปลอดภัยของทาเนีย ทาเนีย รู้สึกดีขึ้นหรือยัง คุณบอกกับเราได้ทุกสิ่ง ที่คุณต้องการจะบอกเรานะ
ฉัน หลังจากกลับมา ฉันเคยไปเดินเล่นกับพ่อทุกคืน แต่คืนก่อน ฉันไม่ได้ไป ฉันคิดว่าคนคนนั้น ฆ่าพ่อแทนฉัน ทั้งหมด เป็นความผิดของฉัน
ผมนักสืบราการ์ฟ ทาเนียคุณมีศัตรูหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ค่ะ อย่างน้อยฉันก็ ไม่เคยคิดอย่างนั้น แต่ทั้งหมดที่ฉันสามารถพูดได้คือ เขามาฆ่าฉัน ใช่ เขามาเพื่อฆ่าฉัน
เป็นธรรมดาที่จะคิดว่าเป็นความผิดของตัวเองในทางจิตวิทยาเรียกว่าความรู้สึกผิดต่อผู้รอดชีวิตแต่ว่าเชื่อผมเถอะนะทั้งหมดเนี่ย มันไม่ใช่ความผิดของคุณเลย
ทาเนีย คุณไม่จำเป็นต้องกังวลเลยนะ ฉันสัญญาว่าคุณจะไม่เป็นไร
เรารับรองว่าจะไม่มีอันตรายใดเข้าถึงตัวคุณอย่างแน่นอนทาเนียผมจะเฝ้าอยู่ด้านนอกไม่ต้องห่วงนะโอเค นั่นห้องของทาเนียใช่ไหมคุณ
ใช่ครับ
ขอบคุณมาก
อ๋อ
ยกมือขึ้น ฮะ
ทาเนียฮะเป็นอะไร เกิดอะไรขึ้น
ใครเข้ามาในห้องคุณเนี่ย
อะไรนะ
ฮะ
คือฉันไม่รู้ว่า มันเป็นใคร คุณมาทำอะไรที่นี่
ผมเรียกเขามาเองครับ เธอต้องตาย เดี๋ยวนะ
แม่คะ
นี่ คุณเข้ามาทำอะไรที่นี่มีอะไรอยู่ในฮาร์ดดิสก์
ผมแค่ต้องการข้อมูลบางไฟล์ผมมาที่นี่เพื่อเอามันไป
ผมควรตรวจสอบไหม คุณจะบอกความจริงกับผมที่นี่หรือจะให้ผม พาคุณไปห้องสอบปากคำ
คุณนักสืบเมื่อวันก่อนผมโกหกคุณ ฮะ เจ้านาย
เฮ้ยส่งมาให้ฉัน
เจ้านายคือ ผมผิดไปแล้ว ยกโทษให้ผมด้วยครับ ฮะ เจ้านายได้โปรดยกโทษให้ผมด้วย เจ้านายผมจะไม่ทำอีกแล้วนะครับ
นี่คือเรื่องที่แกทำหลังจากโทรหาสาวสาวบริสุทธิ์เพื่อออดิชั่นอย่างนั้นเลยแต่ทำลายฉันและบริษัทของฉันจะป่นปี้ ฉันจะฆ่าแก
ผมขอร้องแล้วครับเจ้านายกรุณายกโทษให้ผมด้วย
ออกไปจากที่นี่ซะ ออกไป
คืนนั้น ผมไปเก็บของของผมในเกสต์เฮาส์ เป็นตอนที่ผมได้ยินเสียงปืน พอผมกลับมาถึงได้รู้ว่าเจ้านายถูกฆ่าผมไม่ได้บอกใครเกี่ยวกับเรื่องนี้
ในฮาร์ดดิสก์นี่มีอะไร เทปออดิชั่นอย่างนั้นเหรอ
คุณนักสืบเชื่อผมเถอะผมไม่ได้ฆ่าเขานะครับ
ถ้าไม่ใช่คุณแล้วใครฆ่าเขา
แอนนิต้า เธอเป็นคนฆ่าเขา แอนนิต้าต้องเขียนข้อความนั่นบนกระจกแน่นอนเลยครับ
แล้วอนิต้าเป็นใครกัน
คุณนักสืบเมื่อ2-3 วันก่อน เจ้านายได้รับจดหมายมันทำให้เขาเนี่ยกระวนกระวายใจมากครับ เจ้านายครับ นี่เป็นบิล bank statement และนี่มีจดหมายถึงคุณครับ
เปิดอ่านสิ อ๋อ มีเรื่องอะไร การตายของซาฮิลต้องได้รับการแก้แค้น แอนนิต้า
คุณนักสืบผมไม่รู้ว่าแอนิต้ากับซาฮิลเป็นใคร หลังจากวันนั้น เจ้านายเริ่มได้รับจดหมายแบบนั้นบ่อยๆเจ้านายเผาจดหมายพวกนั้นครับ คุณนักสืบผมกำลังพูดความจริงผมไม่ได้ฆ่าใครนะครับ